ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Hello Charlotte ใน part ที่ 2 ครับ หลังจาก part ที่แล้วเริ่มเกมมาด้วยฉากทุกอย่างสีขาว และ part นี้ เริ่มต้นในความมืดมิดครับทุกอย่างสีดำเราก็จะมาลุยกันต่อครับหลังจาก part ที่แล้วโดนคุณหมีควักไส้ไป รู้สึกว่า part นี้ต้องหาทางหนีทีไล่แล้ว มันมีเปิดม่านอะไรอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ด้วย ประตูนี้ก็โดนยิง ทำไงดีวะ คือตรงนี้มันเขียนว่า คุณจะตามหาสิ่งที่คุณต้องการได้ที่ข้างบน ข้างบนเนี่ยนะ ตายมาแล้ว ลองดูครับ ลองดูอีกรอบหนึ่งมีหมีอยู่ตรงนี้ สงสัยจังเลยว่าทำไมมีตุ๊กตาหมีอยู่ทุกที่เลย มีอะไรให้เราช่วยได้ไหม ไม่น่าช่วยได้ครับ ฝนตกลงมาแล้วทำให้หมีเติบโต ไอ้ห้องทาง ขวานี่มัน ถ้าเราดึงแล้วหมีจะออกมา ห้องนี้ครับ ลองดูซิ ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าตาของลูกหมีมันขยับได้ด้วย เอาแล้วไง อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยเลย ตอนนี้น่ากลัวเฉย ก็แค่ตุ๊กตาหมีสีเหลืองน่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ไม่มีอะไรน่ากลัว มีอะไรแปะไว้ไหม ฝนจากไป ตุ๊กตาหมีแค่อยากจะเล่นด้วย ตุ๊กตา โอ้ รอยแตกที่กำแพงครับ มีเสียงแห่ ออกมาจากข้างใน นี่ไงแล้วให้เราทำอะไรอ่ะ ดึงเชือกเหรอ เราวิ่งไปดึงอีกห้องนึงป่ะ ลองวิ่งไปดึงอีกห้องนึงผมว่าน่าจะอาจจะได้ก็ได้ วิ่งเลย ก็มา นี่ไงดึง ฮึบ ฮึบ หืม ไม่ตามมาฮะ แล้วไงอ่ะ แล้วไง ดึงแล้วอ่ะ ซ้ายขวา อย่านะ อย่านะ ยังอยู่ปะเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ยหมีอ่ะ โถ่เอ้ย save ก่อนแล้วกัน เปิดได้ไหม จะตายปะเนี่ย แต่เราดึงเชือกสองฝั่งแล้วอ่ะ ลองดู ตายอยู่ดีว่ะ นึกว่าดึงเชือกสองฝั่งแล้วมาเปิดประตูจะไม่ตาย ก็ตายนะครับ ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตผมดีขึ้นเลย ประเด็นคือโหลดตรงที่มีหมีด้วยนะ แล้วหมีอยู่ไหนอะ ไม่หมีหายไปฮะ กลับไปห้องเก่า อ๋อ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ดึงดิ อ้าว ทำไมออกมาใหม่วะ What the fuck เอ้า ดึง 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 เรียบร้อยยัง ตุ๊กตาหมี เอ้า หมีไม่อยู่แล้ว เฮ้ อันน่ะ เล่นกลกันสองรอบ ไม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว เข้าไปได้ด้วยเหรอ <laughs> รูเล็กนิดเดียวเนี่ยนะผมไม่เล็กแล้วครับ ผมไม่เล็กนะครับ นี่มันช่างแอร์ชัดๆนี่ห้องครัวเหรอ โอเค เหมือนเราจะรอดจากหมีได้แล้วครับ เข้าไป ผักนิดหน่อย ไม่นิดละเยอะเลย มีหม้อ หมีเป็นพ่อครัวปะเนี่ยทำอาหาร โอ้เสียงแหบด้วยครับ ไปไหนได้วะ ไปขึ้นข้างบน โอ้โอประตูปิด เอ้า ต้องทำไงให้เปิดวะ มีกุญแจไหมอ่ะ กุญแจ ซิงค์ ตะเกียง เราไม่เห็นมีกุญเอ้า นี่ไงกุญแจประตูหลัง back door ด้วยนะ ตุยหลังนะอุ๊ตกใจ เฮ้ย ใครอ่ะ หวัดดี เด็กผู้หญิงตัวน้อยน้ำตาคลอ ปรากฏตัวต่อหน้าชาลอต โทษทีนะ ขอโทษจริงๆ มีอะไรช่วยหรือเปล่า เธอหลงทางหรือเปล่า <laughs> ชาลอตเองก็พอๆกันเลยท่าทางหวาดระแวงเนี่ย ไม่ใช่ว่าเธอหลงทางไม่ใช่เหรอพี่สาว อ้าวนั่นไงเจอย้อนกลับมา <laughs> เจ็บปวด เจ็บปวด แน่นอนเราหลงทางหนีหมีมาด้วย ไปซะเถอะ เฟรย่าไม่คุยกับคนแปลกหน้าหรอกนะ เอา เฟรย่าก็มา บอกชื่อแล้วด้วย แต่ไม่คุยกับคนแปลกหน้า โอเคไปแล้วนะ มันถืออะไรอยู่ด้วยอ่ะ เอ๊ะ แล้วดูท่าเดินนี่หลอนๆ ไม่น่าจะเป็นคนนะครับ เป็นเอเลี่ยนแน่ๆ ซ้ายแล้วกัน โอ้โอมีอะไรไหมหนังสือ Midnight อะไรก็ไม่รู้ Midnight Bear Cub หมีเที่ยงคืนอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย หมีหรือคนวะทำไมมีแต่หมีวะเนี่ย ที่นี่อนุรักษ์ความเป็นหมีต้องโทรเรียกตำรวจแล้วครับ จับมันเข้าคุกแล้วเพลงมันจะเล้าไปไหนวะ โคตรเร้า เอ้ามีตุ๊กตากระดาษตึกกระดาษเฉย ตุ๊กตากระต่ายอยู่ครับ เอาไปด้วยไหม ไม่ ไม่ดีกว่าไหมโดนวิ่งไล่แน่เลย เอาไปตัวหนึ่งนี่มันจะวิ่งมาก็เอาคืน แป๊บหนึ่งนะครับ มีกระต่ายเหรอ Lovely Honey วะ ลองดูไหมล่ะ save แม่งทุกการกระทำอ่ะ น่ากลัวเหลือเกิน เอามาว้าวน่ารักจัง ได้ละ ได้ อย่านะ กระต่ายมา กระต่ายมา เอาไม่มาเหรอ ก็หลอน ไม่มาใช่ไหม ไปละ ร็อกแฮะ เอ้าแล้วเอากระต่ายมาทำไมอะเด็กสาวคนนี้ท่าทางจะสังเกตเห็นกระต่ายของเล่น เอ้า อยากได้มา ฉันให้ เอามา ฉันเอาไปได้เหรอ แน่นอน เอาไปเลย เอาละครับ ความดวงซวย ไม่ได้อยู่ที่ชาลอตคนเดียว เราขโมยของเข้ามาแล้วให้กับคนอื่นด้วย เป็นไงล่ะสุดยอด ขอบคุณค่ะ ดวงตาคุณสีขาวกลมโตเหมือนกับไข่เลย แต่ฉันจะถือว่านั่นเป็นคำชมแล้วกันนะ <laughs> คิดว่างั้น ฉันกำลังตามหาเด็กผู้ชายคนนึงอ่ะ เขาน่าจะหลงทางอยู่ในที่นี่แหละ เธอเห็นเขาบ้างไหมอ่ะ ไม่ ที่นี่ไม่มีใครนอกจากเฟย่า งั้นเหรอ เธอคงจะเหงามากเลยนะ เฟย่าอยู่คนเดียวได้นะ เฟย่าโตแล้ว ออกไปได้แล้ว ถ้าคุณไม่คิดจะอยู่นี่ โอ้โห มีบีบน้ำตาด้วย น่าสงสาร เฟย่าน่ารักนะ เอ้า ได้ยินเสียงปลดล็อกให้เราออกเหรอ เฟย่าไปด้วยกันเปล่า ชวนเฟย่าไปด้วยก่อน เฟย่าไปเที่ยวห้องพี่ไหม เอาจุดละ อะไรวะ อู้ครอบครัวสุขสันต์มีหมี2ตัว หมีกุมกุญแจสามารถผ่านไปได้เหรอ เอ๊ะ หวังว่ามันจะไม่มีชีวิตนะ ไม่มีแหละ ไม่มีแหละ ขวาก่อนเลยครับ ออกขวา เอาแล้วทำไมประตูหมีอีกแล้วเหรอ หมี ดูท่าทางเหมือนหมีที่ขยับได้ก่อนหน้านี้ เอาละ ขยับได้ก่อนหน้านี้ด้วยนะ ถ้ามีกุญแจในห้องนี้ไอ้ตัวนี้จะเดินแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วง มันเดินแน่ๆ หาของก่อนนะ แป๊บนึงขี้หมี อุ้ย แล้วมันอยู่ข้างล่างนี้ โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีหนังสือไซไฟอัลมาแนกฉบับปรับปรุงครั้งที่ 25 ด้วย เอาไปด้วยได้ไหมเนี่ย ได้โปรดเถอะอยากได้ มันหนักเกินไปที่เธอจะถือ โอ้โห เล่มหนาขนาดนั้นเลยเหรอ เอาไปได้ก็มา อ่ะ นักโด เอาไปเลย เฮ้ย แปะมือหน่อย แหม คุณนี่เนิร์ดเหมือนกันเลย แปะมือก็มา เอาครับ เรา high five กับชาลอต แล้วเราคือใครว่าวิญญาณเหรอ ได้หนังสือ หนังสือ หมีอย่ามา หมีอย่ามา หมีไม่เกี่ยว หมีไม่มาด้วยเว้ย ประตูปิด ประตูปิดนี่ไม่ใช่ศัตรูปิด หากุญแจ เสียงไฟ เสียงไฟ โอ้โห แมว แมวเต็มเลยฮะ เข้าไปที่เตาผิง บ้า ใครจะเข้าไป ดอกไม้สวย แค่นั้นเหรอ ใครจะเข้าไปเราเตาผิงอ่ะ แมวจะไม่โกหก อ้าว แมวไม่โกหกก็มา แมวจะไม่โกหกจริงเหรอ แมวนี่ขี้โกหกเลยไม่ใช่เหรอ นั่นหมาป่า หมาจิ้งจอกนี่ จะดื่มถ้วยทางซ้าย แล้วอันเนี้ย จะดื่มถ้วยทางขวา ไม่ดื่ม 2 อันเลยใช่ไหม แล้วถ้าดื่มแล้วเป็นไงอะ อยากรู้จังเลยแมวไม่โกหก ไม่ดื่มแล้วกันเชื่อคุณแมวหน่อย แต่ว่าหนังสือ ตู้หนังสือนี่โกหกเปล่าให้เข้าไปเนี่ย ตอนนี้เปลวไฟแห่งเฟรมไคเซอร์ครับกำลังลุกโชนเลยจะเข้าไปไหม จัดไป เอ้า ก็เอ็งบอกให้ตูเข้าไปแล้วตายเฉย ไม่ต้องห่วงครับที่ผ่านมาเราไม่ได้ตายเปล่าครับ จากการสันนิษฐานของผมแล้วมันมีความ Inception ซ่อนอยู่ ตู้หนังสือตู้นี้ครับบอกว่าให้เราเข้าไปที่เตาผิงทางขวา แต่พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราโดนไฟไหม้ตาย เพราะฉะนั้นตู้หนังสือตู้นี้บอกว่า แมวไม่เคยโกหก แต่ว่าคนที่โกหกก็คือ แกนั่นแหละเจ้าตู้หนังสือ <laughs> ใช่ไหมตู้หนังสือมันโกหก หมายความว่า ถ้ามันเป็นตรงกันข้ามก็คือแมวโกหก งั้นเราก็ดื่มนี่ได้ใช่ไหมดื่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 ม ดื่มเลย รู้สึกปวดหัวจัง เฮ้ ปวดหัวมึนหัวก็มา ฉันดื่มไปเรียบร้อยแล้ว เอาว่ะแมวไม่เคยโกหก ดื่มแล้วแล้วไงทำอะไรได้ เมาเมาเมาเฮ้ย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ หากุญแจ ประตูปิด ห้องไหนมันมีกุญแจวะ เอ้า ได้กุญแจเฉย ยาหมี บ้า อีหมีบ้า เราใช้อะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โห โอ้โหหมีมาอะ อีหมี <laughs> อะ อีหมีเลย แล้วเมื่อกี้ผมดื่มแก้วอันนั้นไปไม่ตายคือยังไงวะ ช่างมันเดี๋ยวเรากลับไปเอากุญแจที่หมีก่อน เมื่อกี้ประตูมันปิดแล้วเราทำอะไรได้บ้างไหม ต้องมีของอยู่ข้างในนั้นแน่เลยเนี่ย ข้างในที่หมีบังไว้ใช่ผมว่าใช่ เราต้องเอามาครับ เอามาครับ ไอหมีบ้า <laughs> ด่าก่อนได้เปรียบ ปิด ใช้อะไรได้บ้าง หมีมาหมีมา นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย item ใช้บางอย่าง เดี๋ยวรอบนี้ลองกดปุ่มใช้ item แล้วกันครับ ปกติไม่เคยลองกดใช้ item ก็จริงแต่ว่าต้องลองบ้างละ มา เอาเว้ย มาล็อก item ครับ หนังสือที่เราได้มา super heavy หนักมาก ขว้างหนังสือใส่หมีป้าบ ฮะ ได้ผลนะ <laughs> อย่าดูถูกพลังของคำศัพท์เชียว เอา ขว้างหนังสือใส่หัวหมีได้ด้วยเหรอ โอเค save อีกรอบ เราได้กุญแจมาแล้วครับ ซ้าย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  ไข ได้ด้วย ว้าว ดึงเลย เอา ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ไปกับน้ำผึ้งจะแปลงอันนี้ไหมเนี่ย ไปกับฮันนี่เพื่อฆ่ากระต่าย เฮ้ย อะไรอ่ะ The Bear หมีขั้วโลกเหรอ polar นี่หมีดาวเหนือป่ะ ไม่ใช่ดิ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ช่างมันแล้วกัน หมีหลายแบบมากครับ Worry Bear ก็มา มันเหมือนจะมีสาระนะครับเกมนี้แต่ก็ไม่มีครับ อะไรเนี่ย ส่องกระจกชะโลกชะโงกดูเงา กระจกได้แสดงให้เห็นบางอย่างที่ซ่อนไว้ เอ้า นี่เหรอ ล็อกปิดเฉย เอ้า เอ้า ให้ตูทำไงอะ ปิด ส่องใหม่ เอ้า กระจกส่องให้เห็นอนาคตของคุณ ตาโบ ว้าว อย่างกับภาพที่ตัดต่อใน Photoshop เลย Photoshop ก็มา แน่ใจเหรอ กระจกโชว์ให้เห็นอนาคตของคุณ Photoshop โอ้ อย่ามา Photoshop แถวนี้ เปิดไฟ ไปละ กระจกแสดงให้เห็นสิ่งที่ซ่อนไว้ อะไรคือสิ่งที่ซ่อนไว้อะ เอ้า ไม่มีทางไปนี่ มันตัน อ้าว เข้าได้เฉย ได้แหวน เค สุดยอด แหวนแล้วเอาแหวนมาทำไมอะ แหวน เปิดนี่ได้เหรอ เอาอันล็อกประตูด้วยแหวนเฉย โอเคครับ มีอะไรอยู่บ้างดูสิ ตู้หนังสืออีกแล้ว กาละครั้งหนึ่ง ได้มีลูกหมีอยู่3ตัว หมีตัวเล็ก หมีตัวกลาง และหมีตัวใหญ่ เอางงเลย ตูนต้องเจอหมีใหญ่มากอีกเหรอ เอาแล้วเข้าไปแล้ว ไม่ อย่าเพิ่งเข้า ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อน แต่ละคนมีชามข้าวต้ม มีเก้าอี้ และมีเตียงเป็นของตัวเอง พวกเขาเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นหมีนิสัยดี และหมีที่เชื่อใจได้ แต่มีวันหนึ่ง มีเด็กสาวคนหนึ่งเข้ามาในบ้านของพวกเขา นี่มันเรื่องราวของโกดิล็อกกับหมี3ตัวใช่ไหม เธอเป็นเด็กไม่ดีเลย เด็กสาวตัวน้อยผู้ไม่ซื่อสัตย์ เมื่อเธอเข้ามาที่บ้านแล้ว เธอก็แอบส่องที่รูกุญแจ และเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน เธอจึงแอบเข้าไป ฉันรู้ว่าคุณรู้เรื่องราวของหมี3ตัวว่ามันจบลงยังไง แล้วคุณคิดว่ายังไงล่ะ หมีฆ่าโกดิล็อกหรือว่า คือตามเนื้อเรื่องแล้วจะมีหมี3ตัวครับ ซึ่งมีซุปวางไว้ที่บ้าน มีซุปของลูกหมี แม่หมีแล้วก็พ่อหมีครับทั้ง3อัน แล้วโกดิล็อกก็แอบเข้าไปกินซุป แล้วก็ไปนอนหลับอยู่ที่เตียงของหมีตัวหนึ่ง พอหมีกลับมาบ้านก็มาเจอโกดิล็อกนอนอยู่ที่เตียง แล้วหิวมากครับ อาหารก็หายไป มาเจออีเด็กนี่นอนอยู่อีก ที่เขาถามก็คือเรื่องราวต่อจากหมีมาเจอโกดิล็อกนอนอยู่แล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างข้อแรกหมีฆ่าเด็กสาวที่ชื่อโกดิล็อก ข้อที่2โกดิล็อกหนีออกไปทางหน้าต่างได้ หรือว่าข้อที่3โกดิล็อกฆ่าหมี ซึ่ง ตามนิทานที่ผมเคยฟังมาแล้ว โกดิล็อกได้หายตัวไปแล้วไม่มีใครพบเจอร่องรอยอีกเลย มันเป็นการจบที่คลุมเครือมากครับ หายตัวไปนี่ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าหมีแดกไปแล้ว หรือว่าหนีเข้าไปในป่าหายไปเลย หรือว่า อะไรหลายๆอย่างครับ แต่ว่า มันมีให้เลือกอะ หมีฆ่าผู้บุกรุก ตูนี่ผู้บุกรุก อย่า ยอมรับว่าเข้ามาจริง วอนอย่าโวยวายเยอะ เพราะถูกเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้น ผู้บุกรุกหนีไปทางหน้าต่างได้ครับ ใช่ เราไม่ได้อยู่ในนิทานนี่นา ต้องเข้าหนีทางหน้าต่างได้ดิ นี่เข้าข้างตัวเองมากๆ จังหวะนี้ โคตรเข้าข้างตัวเอง ตู้หนังสืออีกแล้วฮะ ถ้าหากเธอเป็นเด็กดี เธอต้องรอจนกว่าหมีเชิญเข้ามาในบ้าน เพราะว่าพวกเขาเป็นหมีที่นิสัยดี แต่เธอเป็นเด็กไม่ดีก้าวร้าว ก็โดนกระทืบแน่ๆครับ เข้าไปเลยดีไหม นอนที่เตียงหมี นี่ตูต้องทำตัวเป็นโกดิล็อกเลยเหรอ โอ้โห นั่งที่เก้าอี้ มันบังคับให้ทำอ่ะ กิน ปะ กินข้าวต้มโอ๊ตของเขา ไม่อีกแล้วเหรอ เป็นอะไรไปอ่ะ ชาลอต เสียงนาฬิกา ยังมีใครใช้ของแบบนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย ได้โปรดเถอะ ออกไปจากที่หน้าขนลุกนี่ได้แล้วนะ หาฟิลิกให้เจอให้เร็วที่สุด part ที่แล้วผมอ่านว่าเฟลิกครับ มีน้องมาคอมเมนต์บอกว่าเขาชื่อฟิลิก โอเค ยอมขอบคุณ นาฬิกา ติ๊กต็อก เราไม่ได้กินนะ ใครกินอ่ะ มันหายไปหมดเองอ่ะ หนูเปล่านะ เข้ามาเอง โอ้โห อะไรอะมีของด้วยฮะ นั่งที่เก้าอี้ไม่นั่งได้ไหม กุญแจสีเงิน ว้าว ได้กุญแจแล้วฮะ โอเค save ทับไฟหนึ่งไปนี่แหละ นั่งไหมนั่งไหมเฮ้ยอย่ากดผิด โอ้มันพัง เพราะว่าน้ำหนักฉันมากเกินไป กดผิดมาล่ะ กดผิดมาล่ะ แกนั่งเก้าอี้ของฉัน มาเลย โอ้ ทะลวงไส้ เด็กไม่ดีก็มา ไม่ได้ตั้งใจปะล่ะ ไม่ได้ตั้งใจปะล่ะ กดผิดจริงๆ วอนอย่าด่าเยอะพอนั่งไปแล้ว จริงๆนะ โถ่เอ้ยอะนอนบนเตียงของหมี ไม่นอนไม่นอนเรามา โอ้เสียงอะไรวะ tableware สมุนไพรน่าเบื่อ เสียงอะไรอ่ะ เจ๋งอะ ไม่เตียงท่าทางสบายดี <laughs> นี่ไม่ใช่เวลามาพักนะ ต้องตามหาฟิลิก เขาต้องอยู่คนเดียวไม่ได้แน่ เอาล่ะ ได้เวลาตามหาทางออกแล้ว ไหนทางออก เป็นเด็กดีแล้วเนี่ย ไหนอะ ตูเข้าไปทั้ง3ที่แล้วตูเป็นเด็กดีไม่เห็นมีอะไรให้ออกเลย ไหนว่าทางออก หน้าต่าง เฮ้ย ไปได้ว่ะ เปิดผ้าม่าน ว้าว ไปข้างหน้าได้เท่านั้น อ้าว แล้วเรามาโผล่ที่เดิมได้ยังไง ทางนี้ได้เลย ใช่แล้ว ลืมไปเลยว่ามีทางออก นี่ กระจกส่องความ ไม่ใช่อนาคตส่องความจริงหน่อย เปิด เอาละ จะได้ออกสักที เย้ รอดละ เอา ไม่มีอะไรที่นี่เลยนี่นะ หรือว่ามีนะ หรือว่ามีด้วยนะ เกมนี้ผม save บ่อยมากเลยครับ เกมน่ากลัวนี่ save บ่อย เอา ไม่มีจริงด้วยอะฮะ กลับไม่ได้แน่เลย เธออยู่นี่เองเหรอ เบอร์เกอร์ตัวน้อย เลือกเอาว่าเธออยากจะโดนลงโทษแบบไหน ห้องสิงโต ห้องทรมาน ห้องออกซิเจน <laughs> ออกซิเจนนี่คือห้องอากาศเหรอ ให้ขาดอากาศตายเหรอ ห้องทรมาน โอ้ย ไอสองอันบนนี่เละตุ้มเป๊ะแน่นอน เอาออกซิเจนก็ได้อะ มันเป็นห้องที่เต็มไปด้วยออกซิเจนบริสุทธิ์ ดังนั้นแล้วมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะหายใจ เอาอย่างนั้นก็ได้ ตาย ไม่รู้นะ ถ้าถามเอาแบบไหนนี่ เอาแบบนั้นน่าจะตายได้แบบ ไม่เจ็บปวดที่สุดนะ แล้วถ้าเลือกห้องสิงโตอะ สิงโตไม่ได้กินอะไรมานานมากแล้ว โดนแดก เอา แล้ว ห้องทรมาน นี่ตู้ตอบผิด2รอบเลยเหรอ รอบ3อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็ได้ครับ ถูกทุกข้อครับผม วันนี้คงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วใช่ไหม โอ้ นี่เหรอห้องทรมานที่พวกเขาหมายถึง งั้นฉันต้องโดนทรมานที่นี่เหรอ แต่ห้องนี้ดูไม่แตกต่างจากห้องอื่นเลยนะ โอ้โห เราเป็นพวก SM ครับ ชอบโดนทรมานอยู่แล้วไม่เป็นไร นะ หัวใจวะ มีซ้ายโล่ง ขวาโล่ง มีเก้าอี้นั่ง ไม่นั่งได้ไหมออกทางหน้าต่าง มา ว้าว Error เกิดอะไรขึ้น เซต ฉันมีปัญหากับโปรแกรมของฉัน อ๋อ เราคุยกับเราได้ด้วยฮะ หมายความว่าฉันทำตามที่ฉันต้องการได้ใช่ไหม ไม่ แต่ฉันไม่อาจเริ่มโปรแกรมใหม่ได้ ไม่อาจเข้าไปที่เมนูใหม่ได้ หมายความว่าไง นั่นแย่จัง อ้าว แล้วชาลอต ไปตามใจก็มา Error ไอ้โลกทีวีที่เราเข้ามานี่น่ากลัวมากเลยนะ แม่ง อย่างน้อยก็ออกจากเขตมืดมนแล้ววะ ไม่มีทางให้กลับไป What ทำไงอะ เอ๊ะ save ไม่ได้ด้วย นี่ไงมันบอกว่า save ไม่ได้ครับ เมื่อกี้เป็น error เหมือนกับว่าเราต้องเข้าไปนะ ไป โอ้ เอ๊ะ ฟีลิกซ์เหรอ เอ้าเธอเองเหรอ กอดเขาหรือว่าเคาะหัวเขา <laughs> เคกแม่งแปะ โอ้เอ้ยเธอทำอะไรเนี่ยจะบ้าเหรอ ลงโทษไงที่นายหนีออกมา คิดว่าจะหานายไม่เจอซะแล้วเนี่ย ฉันโตแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องตามมาก็ได้นะ ช่างเถอะแล้วนายเข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ฉันเหรอ ก็ หลงทางในบ้านเธอไง <laughs> หลงทางในบ้านมาโผล่ตรงนี้ได้โคตรเทพเอ็งผ่าดงหมีมาได้ไง ไม่มีทางนะไม่มีทางที่ฉันจะเชื่ออย่างนั้นหรอกนะ ยังไงก็เถอะนะ เราต้องการแผนฉันไม่คิดจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วรอหมีมาแดกหัวเราหรอกนะ หมีเหรอเธอพูดเรื่องอะไรอ่ะเอ้าเมื่อกี้เธอไม่เจอหมีมั่งเหรอฮะ โทษทีนะ ฉันเพิ่งมาถึงที่นี่แล้วก็ไม่เห็นเข้าใจเลยว่าเธอพูดเรื่องอะไร ยังไงก็เถอะนะเธอไม่ต้องตามมาหรอกนะแล้วเธอมีอาวุธไว้ป้องกันตัวบ้างไหมเนี่ย มีแค่หนังสือเซตคอยแนะนำฉันในการต่อสู้กับเรื่องร้ายแรงเองเซตคือเราใช่ไหมเราคือคนเล่นเนี่ยนะฉันละปวดหัวจริงๆ เอาเถอะยังไงเราก็ได้เจอกันก่อนที่เธอจะมีปัญหาแล้วนะ เออก็ได้ก็ได้เข้าใจแล้วนะ ขอโทษที่เป็นภาระแล้วกันนะ งั้น ตอนนี้ไม่มีอะไรที่เราทำได้หรอกนะ แล้วนายทำอะไรที่นี่อยู่ล่ะ ก็ มีคำพยากรณ์บอกว่าจะมีใครสักคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในมิตินี้ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ว่าจะปรากฏตัวขึ้น แค่ครั้งหนึ่งในรอบพันปีน่ะ พยากรณ์เหรอมันคืออะไรแล้วนั่นน่ะ สำหรับเธอพวกเขาอาจจะเหมือนพระเจ้าก็ได้หรือสั้นๆก็คือพวกเขาเป็นผู้ให้กำเนิดจักรวาลดวงน้อยๆขึ้นมา ฉันจะไม่เล่าอะไรละเอียดตอนนี้หรอกนะเพราะสมองปลาทองเธอคงไม่สามารถรับรู้ได้ ฟังดูน่าสนุกดี โอ้รอดแล้วใช่ไหมตอนนี้เราได้ฟิลิกมาห้องขาวดำเหรอ เอาแล้วยัง save ไม่ได้อยู่ทำไมอะเจออะไรเจ๋งๆด้วยเอามาไหมเอามา ได้ BGM Change เอาเปลี่ยนเพลงได้ What the fuck ลาโบอะไรของมันวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ Security โดนรักษาความปลอดภัยเหรอ ดูเหมือนว่าอันนี้จะพังแล้ว เอา แล้วเพลง เองจะล่าเริงไปไหน ประตูนี้ไม่มีลูกบิดนี่ ลองดูรอบๆก่อนดิ รอบๆเหรอ เอาการเปิดกล่องนั้นไร้ความหมาย เอา เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย เกมนี้ save เอาต้องมา save ที่ตู้ โอเค อย่างนี้ก็ได้เหรอ ก็เอาเป็นว่าเกม Hello Charlotte ใน part นี้ขอพักไว้ก่อนแล้วกันครับ อย่างน้อยก็ฝ่าดงหมีมาได้แล้ว โอ้รู้สึกโล่งใจ ขอขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย